ขอข้อมูลจากกรรมการกลางครับ
ทีมงานแอดเทวดาครับ กำลัง
เงินสับสุวรรณบ่ครับกำลังขึ้นฐานตอนนี้ขอขอข้อมูลนะครับ
แอดเทวดา
กับเป็นบั้งไฟของท่านนายกนะครับแอดเทวดาสองนาย กับทางกองในการนะครับ
แอดเทวดานะครับไม่ธรรมดาครับผม นำโดยนะครับท่านนายกวิโรจน์บริหารกิจการนายกอบตหัวช้างนายกตีนะครับ
อืม
พร้อมกับคุณปฏิโสดา
เอาบังเดียวบังเดียวเลย
เสียต้องปฏิฟาร์มครับ นำแอดเทวดา นำมาให้พี่น้องชาวตำบลหัวช้างนะครับ มาเบิ่งมาชมกันในมื้อนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทีมงานผู้บริหารของท่านนายกตี ท่านรองนายกธนัญญาคำศรี ท่านรองนายกอนุเกียรติท่านเมธาสิทธิ์ผลหารแล้วก็เสียต้องนะครับ คุณประทีปโสดานะครับ ขอให้ทีมงานผู้บริหารของ ตำบลหัวช้างของเฮานะครับจงอยู่ในใจพีในใจรองเจ้าตำบลหัวช้างและ ให้เสียต้องนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมมุ่งความปรารถนาในสิ่งที่ต้องการนะครับ และขอให้ ประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดู ดูความปลอดภัยหน้ากองบริการนะครับ ขอเรียนขอประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าหน้าที่นะครับ แอดเทวดาครับแอดเทวดาของท่านนายกวิโรจน์บริหารกิจการนายก
เบิ่งครับกำลังแต่งตัวครับ มีนางต่อบ่ได้มาครับ แอดเทวดาครับ อยู่บ้านเอ่อดอนดู่ครับตำบลหัวช้างครับ มาบุญบั้งไฟประจำปีครับ มากับไผ มากับไผ บู๊มาตรฐานแท้วะ
นะ กับลงเป็นพันแท้นะครับแจ้งข่าวไล่ให้พี่น้องรับทราบ อยากให้พี่น้องระมัดระวังในการไปเบิ่งบั้งไฟเด้อท่านเด้อ เมื่อนี้เหตุการณ์ที่บ่น่าเกิด บ้านบุก บ้านบุกอำเภอโพนทองเมืองร้อยเกิน นะ บั้งไฟ ตกลงจากฐาน แลนใส่ กับพี่น้องเป็นบันแก่นะครับทาง ท่านนายก มีจตุปัจจัยอยู่สามหมื่นบาทอยากร่วมมวลกับพี่กับน้องแปดสิบสี่ร้อยนะครับ นะมาทันมา กับแปดสิบอ่าแปดสิบเพียงนะครับมีอยู่สามหมื่น อ่ะเอาไปคุยไปคุยกันกลางไว้ แต่ละทาง พอแก้วมา เทวดาในแก้วไว้
เอฟ ซี ซาลิเปาซาลิเปางวยครับ เดี๋ยวนายกแล้วเสียวอยู่
กับคุยกันนั้นคุยกันไหม
เนื่องจากว่าผมมีคนเสวนาด้วย
<laughs> ซาลิเปาลายคาถาแล้วครับ มือนำ แอดเทวดาครับ ของแท้ครับนี่ ปีศาจหางบ้านหัวเมืองครับ
ตามเวลา กับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านบังไฟหนักแล้ว บังไฟบังต่อไปกันหนักแล้วขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใจใจดีที่หลาย นะขออนุญาตกันได้เด้อ ขอให้ท่านจงโชคดี
ไปเทวดาครับผมบังที่สอง ปิดท้ายรายการ
สาม สองหนึ่งไป นี่ นี่ นี่ละวาสนาเงินทำเลย วาสนาเงินพ่อเลยแล้ว สาม กับผมไม่ยังบริยามนะครับยังเหลือยังหลายท่าน